สวัสดีค่ะเป๋าหานะคะ วันนี้นะคะเราจะพามากินก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวอะไรคะติ๊กนี่
ก๋วยเตี๋ยวโรงเตี๊ยมค่ะ
อยู่ปทุม ตอนนี้เราอยู่กันที่สายไหมสามเก้านะคะ ดังมากเลยนะคะ ร้านเขาดังมากเลย ถึงกับต้องมีแก๊ปมารอหน้าร้านเต็มเลย
อ๋อมีแก๊ปมีแก๊ป
ขอถ่ายรูปหน่อยแล้วมีอันนี้ด้วยกุ้ยช่าย
<laughs> กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ติ๊กชอบกินใช่ไหมชาก็ชอบ
นิดหน่อยนิดหนึ่งเออนิดหนึ่ง
ชาก็ชอบ
อีกเดี๋ยวยื่นหน้าไปอีกอ่ะน้ำมันจะได้กระเด็นใส่อะ
ได้ไหมได้ไหม
<laughs> เออ
อันนี้ขายยังไงคะ ละสิบบาท ชิ้นละสิบบาทที่เอาอะไรบ้างอ่ะ เอาหน่อไม้ไหม
ได้หมดได้หมดอ๋อเดี๋ยวจะกินไม่หมด
อย่างละชิ้นนะเอากรอบๆนะคะ อันนี้อันนี้ด้วย
เอาเลยเอาเลยเอาให้แขนโดนกระทะไปเลย
เอาอันนี้ก็ อันนี้ อันนี้กรอบกว่าเนาะเอาอันนี้อย่างนี้นะคะเข้าไปข้างในกันค่ะ มันเดินดูไม่ทุ่งเรา
เฮ้ยเราบังเอิญเจอคนรู้จักอ่ะ
ใช่ค่ะอ๋อ
เฮ้ยเรานัดผู้ชายมาด้วยเหรอ
ใช่ มีมีเบอร์ไหมคะ มีแฟนยังคะ
อ๋อขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
ขอนั่งด้วยได้ไหม
ว่างไหมคะ
นั่งตรงไหนแล้วนั่งตรง
พื้นพื้นโอ้นั่งในใจก็ได้เหรอคะ
นั่งในใจ
ตัวใหญ่ขนาดนี้ใจพี่พอเหรอคะครับไปไหมคะ
เอา อันนี้อันนี้ดี อันนี้ดีแก
มีสี่ห้อง
เออ
โอ้มีสี่ห้อง
โอ้มีสี่ห้องขออยู่สักห้องหนึ่งได้ไหม
มีห้องย่อยๆแบบนี้ด้วยนะซอย
มีมีมีอ๋อพี่ค่ะ นี่ใจหรือหัวหอมคะถ้าซอยเก่งขนาดนี้ได้เหรอคะพี่ไม่ได้นะคะไม่ได้นะคะ
อันนี้ได้อันนี้ เขียนไม่ถูกเลยค่ะ
อ๋อเขียนไม่ถูกเลยพี่มากับใครอะคะ
ใช่เขียน
มาคนเดียวครับ
มาคนเดียวเหรอคะขอนั่งด้วยได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
ได้เหรอคะ
คุยดีอ่ะ ขอนั่งกับพี่เขาแล้วกันเนาะ
พี่มีแฟนยังอะคะ
มีแล้วครับ
มีแล้วค่ะเหรอคะเออ
จริงๆต้องบอกว่า <laughs> สองคนนะจริงๆบอก
อ่ะเราสองคนเป็นแฟนพี่เขาเอามาโน
ใช่ วันนี้เราก็เลยมาเป็นแฟนพี่เขาหนึ่งวันนะ
อ๋อหนึ่งวันสมมุติสมมุติ one day one day
สมมุติ ใช่
อืม
one night stand ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละอัน
เอาคนละอัน
เด็กๆดูอยู่อะ
เอาจะสิบแปดบวกนะคะใจเย็นใจเย็น
ใจเย็น
โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะกินเส้นอะไรกันมานะคะ
อ๋อเส้นเส้น
กินเส้นไหมคะติ๊กปกติ
อ๋อไม่ไม่กินเส้นกับมึงเนี่ยนะคะ
ไอ้กูข้างลามึงเล่น ถ้ามึงไม่เล่นนี่มันไม่หานะมึงก็ นี่นะคะมาแล้วนะคะทุกคน
ก็เลยบอกไม่ได้โกรธเลยไม่เคยโกรธเลยเกลียดแล้วก็ไม่ต้องมาคุยอะไรกันอีก
เข้มข้นมากค่ะ นี
คือฟุกให้ฟุกโดนด่ามาหลายรอบแล้วนะ
่ นี่ค่ะ
เรื่องเนี้ย
นี่นะคะ โอ้น่ากินมากๆเลย เดี๋ยวเราลองมาชิมกัน
โอ้โห
อืม
เส้นนุ่มไหมคะ
หมูนุ่มมาก
ยังยังไม่ได้กินหมูแล้วชิมหมูดิชิมหมูดิ
อืมเดี๋ยวนะหมูอยู่ในนี้แล้ว
อ๋ออ๋ออยู่ในนี้แล้วอืม
อืมอืม
ผักอ่ะผักอ่ะ ผักอ่ะ
ผักอะไรคะนี่เหรอคะ
เออผักผัก ได้เหรอได้สิ
ก็แกล้งมึงกูรู้สึกว่ากูแกล้งตัวเองเลย นี่คือการมากินกับผู้ชายนะคะเราต้องสำรวม
ผัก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 ดีไหมคะ
อืมค่ะ
แต่ถ้ากินผักเมื่อกี้ไม่ได้เลยนะคะเพื่อน
ไม่ได้ค่ะ
เออ
ก็มากินกับผู้ชายครั้งแรกเราก็ต้องแบบรักนวลสงวนตัวให้ค่ะแล้วก็
อ๋อ สงบเสงี่ยมอย่างเงี้ยเหรอเรียบร้อยเรียบร้อยอ๋อเรียบร้อยกุ้ยช่ายอ่ะกุ้ยช่ายอ่ะกุ้ยช่ายกุ้ยกุ้ยช่ายดีไหมอ่ะ
ใช่ค่ะเสงี่ยมใช่ค่ะใช่ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไก่ตื่น ไม่ใช่ค่ะ
กุ้ยช่ายดีไหมคะ
อือหือ เรามาเจอกันกับกับ เอ เอส เอ็ม อาร์ นะคะกุ้ยช่ายค่ะ อืม ร้อน
เป่าก่อนไหมล่ะคะเพื่อน
อืมอร่อยอ่ะค่ะ
ลิลิ้นพองหรือยัง <laughs> ลิ้นพองหรือยัง
อื
<laughs> กินน้ำกันจิบน้ำจิบน้ำ
ม
<laughs> จิบน้ำกัน
ได้ค่ะพอดีว่าปากแข็งแรงมากค่ะ
อ๋อจริงเหรอคะอืมอืม
ใช่ค่ะ สิบล้อชนก็ไม่ตายค่ะ
อ๋อจริงเหรอ
ค่ะ
เข้าไปในปากหมดเลยทั้งคันเงี้ยเหรอคะ
เข้าไปกลับรถในปาก
ได้เฮ้ยได้เหรอไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เป่าให้หน่อยนะคะหรอมาก
เป่าปากหรือเป่าอะไร
โอ้โห
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน
เออโอ้โห
ผู้ชายเอินผู้ชายเอิน
อร่อยค่ะไปลองกินค่ะ
อืม ได้ได้
อืม
เดี๋ยวลองกินไง เอื้อมไม่เอื้อมไม่ได้อ่ะเออต้องเพื่อนต้องหยิบมานะ จะหกใส่เสื้อไหม
เออ
เป่าเป่าให้หน่อยเป่าให้หน่อยเรากลัวร่วง <laughs> น้ำลายไม่เอาเอาแต่ลม
เป่าเลยอะไรอ่ะ
ไม่ได้ต้องอีกมันยังไม่หายร้อนเออโอ้มาใกล้เลยอ่ะได้เหรอ
เหรอคะ น่ารักปะ
เดี๋ยวจะลองกินแล้วค่ะ
อืมอ่ะ เป็นไงคะ
อืม
เห็นไหมติ๊กชอบ
กรอบนอกนุ่มในอร่อยใช้ได้
อืมกรอบนอกนุ่มในจริง
อืม
กรอบๆนะคะ พี่ ใครอยู่แถวนี้ก็แวะมาได้นะคะใกล้ๆซอยสายไหมสามเก้าค่ะ
ที่ซอยอะไรคะพา อ๋อยังจำได้
เออค่ะถามเข้ามาแล้วอืมกรอบนะ
สมองดีสมองดี
กรอบมากอ่ะอืม
อืมกรอบ
อร่อยอุ้ยมีด้วย
โอ้ยมีขนมถ้วย
ตาลุกวาวเลยค่ะ
อืมพาชอบมาก
เพราะว่าเป็นชอบของหวานค่ะ
ของเออชอบ ชอบของหวานเป็นพิเศษแล้วผู้ชายคนนี้ชอบไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่ชอบของหวานหรือชอบของอีดิมึงต้องเหรอ
ก็บอกว่าชอบของหวานหรือชอบผู้ชายคนนี้คะ
มึงต้องดูหน้ามึงลีกไปดูหน้ากูเมื่อกี้คือแบบกูแม่งตันจริง ไม่ได้ดิเออ
ช้าเออคิดช้าไม่ได้นะ
บอกแล้วว่าเขาอะยังไม่มีแฟนนะคะมีแต่เมียเข้าใจไหมคะ
ลูกลูกกี่คนลูกกี่
ใช่ลูกอีกคนนึงด้วยนะคะ
เออลูกสองวะลูกสอง เอาจริงๆเขาเป็นเพื่อนเรานะคะเป็นเพื่อนเราตั้งแต่สมัยประถมนะคะเราแกล้งเล่นค่ะ
อืม คานตามกันออกมา
เออหลอกเพื่อนมาแกล้ง <laughs> งานแกล้งเพื่อนต้องมา
เพื่อนกันนิ่งมากค่ะตอนนี้
อืมเพื่อนก็นิ่งมากเพื่อนเขินมากเลยทำตัวไม่ถูกเลย
ทำตัวไม่ถูกเลยค่ะ อืม โอเคค่ะอร่อยมาก ค่ะวันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะสำหรับการพามากินก๋วยเตี๋ยวนะแถวนี้นะถ้าใครว่างๆก็อย่าลืมแวะมากันได้นะคะถ้าไงคลิปนี้ปาพาไปแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้ามีอะไรอร่อยอร่อยก็อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้นะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
ก็ตะโกนบอกว่าเจไหว้แม่กูก่อนแม่กูนอนอยู่อย่างเงี้ยมึง แบบแม่
ไม่ไม่เห็น
แม่กูเป็นคุณครูมึงนะเว้ย
เออ
เออ
ไม่ได้นะเว้ยจะแบบเดิน
น่ารักมากแม่ติ๊ก
ไม่ทักไม่ทักคนในบ้านเดินคือเดินไป
ไปกินอะไรนะไปกินแอปเปิ้ล
ไปกินแอปเปิลในครัวก่อนแล้วก็แล้วก็เดินขึ้นมาเพราะว่าครัวบ้านกูต้องเดินลงไปใช่ปะ
เออ
เออแล้วก็ไปกินเปิดตู้เย็นกินแอปเปิลแล้วมันก็เดินขึ้นมาแล้วกูก็บอกว่าเจเจไหว้แม่กูก่อน
เจขออนุญาตแวะกดตังค์ก่อน
อืม
กดอะไรนะ
กดเงินก่อน
กด